ไม่อยากเป็นเก๊าท์ปวดข้อไปทั้งชีวิต ต้องระวัง 5 สิ่งนี้ สวัสดีครับ ผมโมกสุภเริก Doctorsixpack โมกเจอคนไข้ที่เป็นเก๊าท์แล้วก็ปวดข้อนะครับถามผมว่าไม่อยากปวดแล้วหมอ ปวดนิ้วโป้ง ปวดข้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหายหายต้องทำยังไงดีนอกจากการกินยา มีหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้หมอจะแนะนำ 5 สิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ ข้อแรกก็คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากเป็นเก๊าท์เพื่อนต้องเข้าใจว่าเก๊าท์เนี่ยเกิดจากกรดยูริกในเลือดมันสูงมาก สูงแล้วก็ไปเกาะตามข้อทำให้เราอักเสบทำให้เราปวด ทีนี้กรดยูริกมาจากหลายอย่างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ จะเป็นวอดก้า จะเป็นทาคีล่า จะเป็นเหล้าขาว จะเป็นเหล้าเถื่อนหรือเหล้าไม่เถื่อน ทุกๆแอลกอฮอล์ครับจะทำให้กรดยูริกในเลือดของเราสูงขึ้น ข้อที่2ครับนั่นก็คือน้ำหวานทุกชนิดที่มีฟรุกโตสนะครับฟรุกโตสคืออะไรอะหมอแปลไทยเป็นไทยครับฟรุกโตสก็คือน้ำตาลในผลไม้ น้ำตาลฟรุกโตสมีในไหนบ้างอะหมอโอ๊คน้ำตาลฟรุกโตสมีในหนึ่งเลยนะครับ น้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นน้ำเขียว น้ำแดง น้ำส้ม เป๊ปซี่ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนี่ก็ตัวดีเลยนะครับ น้ำตาลเยอะมาก โดยเฉพาะบางที่อาจจะมี High Fructose Corn Syrup ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย รวมถึงน้ำผักผลไม้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะน้ำผักผลไม้สำเร็จรูปผ่าน pasteurization หรือการให้ความร้อน น้ำผักผลไม้และเครื่องดื่มชูกำลังเหล่านี้มีแต่น้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งจะถูกเปลี่ยนไปเป็นกรดยูริก ยิ่งทำให้เพื่อนๆเกาต์กำเริบโมแนะนำให้เลี่ยงไปก่อนเลยหากเพื่อนๆเป็นเกาต์และข้อที่3นะครับหากเพื่อนๆเป็นเกาต์อยู่ เพื่อนๆต้องลดปริมาณอาหารแปรรูปทุกชนิดครับ อาหารแปรรูปทุกชนิดล้วนแต่ใส่น้ำตาลปรุงแต่ง โดยเฉพาะ High Fructose Corn Syrup หรืออาจจะเป็นเกลือและสารปรุงแต่งกลิ่นปรุงแต่งรสสารกันบูดอื่นๆ ซึ่งหากกินเข้าไปแล้วสารเหล่านี้ทำให้อักเสบและจะยิ่งเพิ่มกรดยูริกทำให้เพื่อนๆปวดข้อและอาการของเกาต์กำเริบมากขึ้น และข้อที่4นะครับนั่นก็คือให้เพื่อนๆลดปริมาณเครื่องในสัตว์ และเนื้อแดงต่างๆ เครื่องในสัตว์มีอะไรบ้างหมอโอ๊คมีตับ ไต ลำไส้ หัวใจ หรืออาจจะเป็นเนื้อวัว ปีกไก่นะครับ หรือจะเป็นอาหารทะเลบางชนิด ให้เพื่อนๆลดละและก็เลิกไปก่อน และข้อที่ 5 นะครับ หากเพื่อนๆเป็นเกาต์เพื่อนๆต้องระวังผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้หวานทุกชนิด ผลไม้หวานหมอโอ๊คเน้นระวังทุเรียน เงาะ ลำไย องุ่น ลิ้นจี่ มะม่วงสุก ขนุน แอปเปิลที่เยอะเกินไปหรือจะเป็นกล้วยที่เยอะเกินไป เพราะผลไม้เหล่านี้นะครับมีฟรุกโตสและฟรุกโตสเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็นยูริกทำให้ปวดข้อ เลิกไปก่อน และหมอโอ๊คแนะนำผลไม้ 3 อย่างที่ผมแนะนำคือ 1. อะโวคาโด 2. ฝรั่ง 3. สตรอเบอรี่ และหมอโอ๊คแถมให้ข้อที่ 6 คือเพิ่มปริมาณผักใบเขียวในทุกๆมื้อ แล้วเอาน้ำตาลผลไม้อาหารแปรรูปนี้ออก ผักใบเขียวหมอโอ๊คเน้นบรอกโคลีผักเคลและผักกะหล่ำดอก หากเพื่อนๆระวัง 5 สิ่งนี้นะครับหมอโอ๊คเชื่อว่าเพื่อนๆจะหายปวดข้อหายเป็นโรคเก๊าท์แล้วคุณหมอจะช่วยลดยาเก๊าท์เพื่อนๆได้แน่นอนครับ หากเพื่อนๆชอบสาระความรู้สุขภาพและชะลอวัยแบบนี้ ช่วยแชร์ให้กับคนที่คุณรัก